อ่าบรรยากาศโดนเคาะหัวแล้วเป็นยังไง
ตั้งไว้นี่มันตั้งไว้อยู่
ไหวไหมคุณแม่ไหวไหม โอ้ บรรยากาศครับบรรยากาศหลังที่โดนญาติโยมโดนหลวงตาเคาะหัวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือกระเจกกระแจก <laughs> กระจัดกระจายนะฮะ เริ่ม นะเขาเรียกว่า เริ่มไปแล้วเริ่มกลับครับอืม นี่ครับบรรยากาศหน้าถนนใหญ่ เดี๋ยวให้ดูอีกที โอ้โหดูครับ นี่บรรยากาศนะครับตอนที่หลวงตาพักเท้าเลย รอญาติโยมบางคนก็รออยู่ รออยู่นี่ฮะรออยู่นี่ โอ้โหดูคนเยอะ อืม
ถ่ายรูปนะครับไปเลยครับไปเลย
อืมให้ดูให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหนดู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  บรรยากาศยืนอออยู่นี่ฮะ อืม โอ้โหดูด้วยครับ ตอนนี้ก็รอประมาณสัก หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราหลวงตาก็เดินธุดงค์ต่อโอเคครับกดไลค์